ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร สถานการณ์ที่หนึ่ง มังคุด สิบห้า ผล แบ่งใส่จาน จานละ ห้า ผล ได้มังคุดทั้งหมด สาม จาน จากสถานการณ์นี้นะคะ ถ้าเราเขียนในรูปของการหาร ก็จะเขียนได้เป็น สิบห้า หาร ห้า เท่ากับ สาม เราเรียก สิบห้า ว่าอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เราเรียก สิบห้า ว่าตัวตั้ง และเรียก ห้า ว่าตัวหาร ส่วนเลข สาม เราเรียกว่าผลหารนะคะ ก็จะได้ว่าตัวตั้งหารด้วยตัวหารเท่ากับผลหารค่ะ และถ้าเรานำ สิบห้า ห้า และ สาม มาเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ก็จะได้ว่า สาม คูณ ห้า เท่ากับ สิบห้า ซึ่งเลข สาม ของเราก็คือผลหารใช่ไหมคะ ส่วนเลข ห้า คือตัวหาร สิบห้า คือตัวตั้ง เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ก็จะได้เป็น ผลหารคูณด้วยตัวหาร จะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนะคะ สถานการณ์ที่สองค่ะ ไข่ไก่สี่กล่อง กล่องละหกฟอง มีไข่ไก่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ฟอง จากสถานการณ์นี้ ถ้าเราเขียนในรูปของการคูณ เราก็จะเขียนได้เป็น สี่ คูณ หก เท่ากับ ยี่สิบสี่ เราเรียก สี่ ว่าตัวตั้ง เรียก หก ว่าตัวคูณ และเรียก ยี่สิบสี่ ว่าผลคูณใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ตัวตั้งคูณด้วยตัวคูณเท่ากับผลคูณค่ะ และถ้าเรานำ สี่ หก และ ยี่สิบสี่ มาเขียนในรูปของการหาร ก็จะเขียนได้เป็น ยี่สิบสี่ หารด้วย สี่ เท่ากับ หก หรือ ยี่สิบสี่ หารด้วย หก เท่ากับ สี่ นะคะ ซึ่ง ยี่สิบสี่ ของเราคือผลคูณ สี่ คือตัวตั้ง หก คือตัวคูณ ดังนั้นจากสองบรรทัดนี้เรามาเขียนเป็นความสัมพันธ์ได้แบบนี้นะคะ ถ้านำผลคูณหารด้วยตัวตั้ง จะมีค่าเท่ากับตัวคูณ หรือถ้านำผลคูณหารด้วยตัวคูณ จะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนะคะ เรามาดูตัวอย่างไปพร้อมกันนะคะ ห้าคูณหก เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ นะคะ และถ้าเรานำมาเขียนในรูปของการหาร ก็จะเขียนได้เป็น สามสิบ หารหก เท่ากับ ห้า หรือ สามสิบ หารห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ หก นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะ เจ็ดคูณสาม ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดคูณสาม ได้ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นถ้านำ ยี่สิบเอ็ด หารด้วยสาม ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด นะคะ หรือถ้านำ ยี่สิบเอ็ด หารด้วยเจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ สี่สิบห้า หารเก้า ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบห้า หารเก้า ได้เท่ากับ ห้า นะคะ ดังนั้นถ้าเรานำห้าคูณด้วยเก้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า นะคะ หรือถ้านำเก้าคูณด้วยห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า เช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบแปด หารเจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด หารเจ็ด ได้เท่ากับ สี่ ดังนั้นถ้าเรานำสี่คูณด้วยเจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด หรือนำเจ็ดคูณด้วยสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด เหมือนกันค่ะ เรามาสรุปความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าอยู่ในรูปของการหาร ตัวตั้งหารด้วยตัวหาร เท่ากับผลหาร แล้วเรานำผลหารคูณด้วยตัวหาร ก็จะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนะคะ หรือถ้าอยู่ในรูปของการคูณ ตัวตั้งคูณด้วยตัวคูณ จะเท่ากับผลคูณ และถ้าเรานำผลคูณหารด้วยตัวตั้ง จะมีค่าเท่ากับตัวคูณ หรือนำผลคูณหารด้วยตัวคูณ ก็จะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ